Shuka ita ka shakata amo on shuka ita ka shakata amo.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะสำหรับใครนะคะที่ชอบ stream เกมผ่าน Facebook นะหรือชอบขายของผ่าน Facebook นะคะ แต่ไม่มีใครดูนะคะ ก็สามารถใช้เว็บนี้นะคะ เข้าไป เพิ่มฐานคนดูกันได้เลยเนาะเอาละค่ะวิธีการทำก็ง่ายมากๆเลยเข้าไปใน Google นะ พิมพ์ค้นหาคำว่า Spesmm ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วให้เลือกเว็บแรกเข้าไปเลยเนาะก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้นะ ก่อนอื่นเรามาสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะมาที่สมัครใช้งานนะคะ ขั้นตอนก็ง่ายมากๆเลยชื่อผู้ใช้นะคะ ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะ อีเมลสามารถใช้อีเมลที่เรา make ขึ้นมาเองได้นะคะ แล้วก็รหัสผ่านเนาะจากนั้นให้ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติทุกครั้งนะคะ แล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย และถ้าใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะ ที่เชื่อมกับโทรศัพท์นะคะ หรือว่าเชื่อมกันในคอมเนาะก็สามารถที่จะสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail ได้เลยนะคะ แต่เนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยเนาะ เมื่อเข้ามาแล้วทุกคนก็จะอยู่หน้านี้เป็นหน้าแรกนะคะ วันนี้ต้องการที่จะเพิ่มยอดคนดู stream ไลฟ์สดนะคะใน Facebook ก็เลือกไปที่ Facebook ตรงนี้ก่อนได้เลย เลือกหมวดหมู่ของเราได้เลยนะคะเลื่อนหาเป็น stream ไลฟ์สดกันได้เลยนะคะ ก็จะมีเวอร์ชันทั้งหมด 4 เวอร์ชันนะคะเราเลือกเป็นเวอร์ชันแรกเนาะเสร็จแล้วให้เลือกบริการที่เราต้องการกันได้เลย แต่เมื่อเลือกครบทุกอย่างแล้วนะคะ ทุกคนนะคะกลับไป Copy ลิงก์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดคนดู stream ไลฟ์สดของเราได้เลยนะคะ เราก็จะเลือกเป็นลิงก์นี้นะคะ คนดูอยู่ที่ประมาณ 72-73 คนนะคะ นี่นำลิงก์มาวาง เลือกจำนวนที่เราต้องการเนาะเอาแค่นี้ก็พอนะอีกเพิ่มไปแค่ 50 เองเนาะเวลาเฉลี่ยของเราอยู่ที่ 2 นาทีนะคะ ค่าใช้จ่ายแค่ 4 บาทเองจากนั้นให้กดส่งนะ และเมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติม ก็เลือกไปที่หมวดหมู่และบริการที่ตนเองสนใจกันได้เลยนะคะ แล้วก็ทำตามขั้นตอนเมื่อกี้ที่เราสอนกันไปได้เลยเนาะและสำหรับสมาชิกใหม่นะคะ ที่เพิ่งเข้ามาใช้งานเนาะก็มาเติมเงินกันก่อนนะคะ สมาชิกเก่าก็น่าจะรู้แล้วเนาะอ่ะช่องทางการเติมเงินมีทั้งหมด 2 ช่องทางด้วยกันช่องทางแรกคือการเติมเงินผ่าน QR code นะคะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ 10 บาทสูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม 2,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม 5% กันเลยเนาะ อีกหนึ่งช่องทางสำหรับซองอั่งเปา Wallet นะคะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ 10 บาทนะคะ สูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้งนะ เมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม 2% นะคะ และให้ทุกคนนะคะทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะ หากทำขั้นตอนตามขั้นตอนถูกต้องแล้วเนาะ แล้วยังไม่ได้รับเครดิตนะคะ ก็ให้มาที่ตัวช่วยเหลือตรงนี้ได้เลยนะ ตรงตัวช่วยเหลือนะคะ เป็นช่องทางการติดต่อแอดมินเนาะ ไม่ว่าจะเป็นคำสั่งซื้อการชำระเงิน หรือว่าแจ้งปัญหาต่างๆ ก็สามารถที่จะมาแจ้งกันได้เลยนะ วันนี้จะต้องการที่จะมาเลือกการชำระเงินเนาะ ก็เลือกมาที่การชำระเงินนะคะ เลือกเป็นซองอั่งเปานะเสร็จแล้วให้นำลิงก์มาวางไว้ตรงข้อความนะคะ ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการแล้วก็กดส่งตัวกันได้เลยนะ บริการต่างๆของทางเว็บนะคะ ก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย มีการรวบรวมบริการที่รวดเร็วให้ด้วยนะ ไม่ว่าจะมีทั้งราคาบอกให้นะคะคำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุด แล้วก็เวลาเฉลี่ยเขาก็จะมีแจ้งให้ด้วยนะ ต่อมาที่ประวัติการสั่งซื้อนะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คกันได้เลยเนาะก็จะมีทั้งรหัสนะคะวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายนะเริ่มนับปริมาณบริการคงเหลือนะคะสถานะออเดอร์นะก็จะขึ้นให้เป็นแบบนี้เลยเนาะ ช่องทางสุดท้ายของเราการแนะนำเพื่อนนะคะเป็นช่องทางการสร้างรายได้ง่ายๆเลยเนาะเพียงแค่ copy ลิงก์ตรงนี้นะคะแล้วส่งให้เพื่อนเรานะหากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการแล้วนะคะคุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง 5% กันเลยนะแต่ขั้นต่ำอยู่ที่100 บาทนะคะ อันนี้ก็คือหน้าต่างเว็บไซต์นะคะ Spesmm นะคะลองเข้ามาใช้งานลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยนะเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วเนาะเอาละค่ะเดี๋ยวเราพาทุกคนย้อนกลับไปดูว่าตอนนี้ stream ไลฟ์สดของเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะคนดู stream ไลฟ์สดของเรานะคะจากเมื่อกี้แค่70กว่าๆนะก็กระโดดขึ้นมาเป็น89ถึง90แล้วนะคะแต่ถ้าเกิดเรารออีกสักครู่หนึ่งก็น่าจะครบตามจำนวนที่เราต้องการเนาะก็ถือว่าขึ้นอย่างรวดเร็วอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับใครที่สนใจเนาะอย่าลืมนะคะเราแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปเนาะสามารถจิ้มลิงก์ก็ลองเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ